นา โสตโสตประโยชน์ต่างเอ คุณโยมนั่งเป็นลันดาบเดโยมดึง ดวงมโน ลอลับต่อพระธรรมจำไว้ เอง ตั้งจิตใจให้มันแนวอย่าพากันโซเซลอันฟังแล้ววิจารณ์อ่าน เมื่อนี้เป็นวันงานของพวกเขาพี่น้องดอกพงพ่อเพียรสหาย อาตมาได้ล่วงยายมาเทศซอยดอกงานบุญนำว่าเป็นมงคลเลิศวิไลใส่เมา เอง ก่อนแสดงฉันขอเว้า ศรัทธาไว้อีกหน่อยอาตมา สิเป็นนักเทศใหญ่ หรือว่านักเทศน้อยบอกเคยลึงแกนสนามเล ได้อดสาลวงข้ามข้ามเขตมาไกลขออภัยศรัทธา มัวกะยุมทั้งคายแม่นสินดีเลลายธรรมดาอย่าฝ่าวา อย่าโซฟาวนินทา ฉันเทศกินลาย บ่ไม้มาดอกหังของ เสวโลกนี้พองดอกมีสวกกับดีขออภัยมุนีนักปราชญ์ชนไหลลนอย่านินทา น้ำก้นลดลดต้นฉันเน ขอน้ำพอ ขอ น้ำเมียคณะญาติพี่น้องงานพงพองวาดบ่หองสัว กะยาเฝ้าตี ดีกะยาเฝ้าย่องดอกงองโหโพสกามเล ด้วยว่าใจ อาตมา ว่าเสียว เต็มที่บัดถึงที่มาเดียวหาขาดวาดวงแววขันผิดแล้วบ่อาจแต่ง ลา ซื้อว่าสินการแสดงธรรมดาจะต้องฟังงานฟังแล เอง ให้ ต้องนั่นละนางเอง สา ธายุ ง น้องเด จางว่าในนอตอนนี้เสียจากการกับก้มขมาหมอบวันทนัง ฉันสิขอนำพาพร้อมสักส่วนอ่วนเอ็นพาดุงเดินไปดูดันเนท่านดีสิบอกแจงละไปปากการาคา เพียงสองกวีสมคิดหน่อยเป็นคนต่อยเต็มผายาง และตอนนี้เผยเปิดอาประตูปองของขนานหันมาดูในนิทานเรื่องแสดงในวันนี้เบียบเผาพีนิทานเขา เชิญฟังเอาให้ตลอดจนว่าหอดจนว่าเหียนจังจบเพียนจังคอยนิ่ง ตัวของฉันในมือนี้รับหน้าที่ลูกชายกกสิขอย่อหยิบโยกสาธุทวนกระบวนเข้านับตั้งแต่สองเขือเท่ามรณะไตนี้จากปากมนมังทิมไว้ ย่อยกให้ได้แบ่งปันเล สามลำคอยกะวานั้น ลูกชายใหญ่คนกอกมรดกที่ตกมาเพิ่นให้นา ตรงตีนบ้าน นะ อีบัวบ้านได้เที่ยวกลางติดกับทั้งของพวกข้าแดนกกยางจุดนางลีส่วนอีลานางเพียงสีเวกให้มันอยู่รอทางอันส่วนกล้วยข้างหอมนาง พ่อมันเป็นลูกสาวลาแม่บอกว่ามันหลายธรรมดาลูกสาวไปต้องได้หลายกว่าสุมเพียง เมียเผาผีก็เอาให้พร้อมเฮียนสารบ้านบอนอยู่กับหลักปากกาบคอนเลี้ยงอีเมียผู้แก่เฒ่าจนกระทั่งหอดเมื่อตายให้ยายเอ้ย นะและมวลมวลมั่งกระทั่งไข่เพิ่นแจกใจยายปันให้เป็นไผ่เป็นมันมีหลักฐานพยานอ้าง ส่วนทั้งผู้เป็นอายออกเฮียนไปไล่บ้านเก่าไปอยู่เฮียนนำพ่อเท่าหลายปีแล้วแต่ลวงมา นะเมื่อนี้ น้องคิดพ่อนา มารดาเมียผู้ตายป่าเดนอ คิดถึงคำของมันดาเพิ่นฝากฟังสั่งเอาไว้ นะคำสั่งเสียมันดาไทยให้ปกครองเบิ่งน้องลงคอยดูแลและบำรุงเพียรอุ้มฟักกะลักไขยติขาปล่อยดากัน พอสมควรแล้วว่านั้น พาน้องแต่งแป้งพลาแจกเขาหาแน่เด้อหำแม่สั่งคำลูกจำแม่น สิทดแทนพระคุณทางแผ้ว ทางทางให้เจ้าไต ไปสู่แดนสาขาไล เสียนสดใส อยู่สันป่า มองดี ลา บองวมเงา ไหลวังก่อนบรรลุเต้าสิตกแต่งแปลงพลาเพื่อทดแทนคุณมันดาอีแม่ตนในตอนนี้เอ็มเอง สอกวีกำลังเจ สอกวีบ่ทันเจ เจ้าหัวลานบ่ทันลิงอยาเฝ้าปากอยาเฝ้าเตียงอยาเฝ้าเตียนอยาเฝ้าทวงบ่ยอดสวงอยาสอกทอง และเตรียมตัว ตีกระต่าย จังสามมง มง มงเสียปงเสียงโจ สำเนีย งก่อนปฐมไว้เต พอ กับเพียงนี้เอ็มเอง เบียเผาที่มาทันคอนอย่าฟังจอนอย่า ฟังดวน แม่ยุ่งเอ้ยบัดนี้เห็นสมควรปองสำนวนไว้ ก่อนหน้าขันองนา เดง สี ต่อ ก่อนนั่นนาน้ำเดง ออกไป กา ยม คุณโยมเอ้ยเพิ่นว่าความกตัญญูกตเวทิตานั้นเพิ่นบอกว่าเป็นมงคล ขั้นสิล่อไปนั่นโดนยันมีมั่นมาขวางกันยันบ่ท่านได้ใส่นี่ทดแทนคุณของพ่อแม่สัมพังโอกาสให้สิพาน้องตกแต่งบนเบิงกะนะ เมื่อเช้านี่บ่บัก เมื่อเช้านี่บ่บัก บ่บักอันลูกไส้ลา ไปส่งข่าวบอกอามันนัดให้ไปร่วมกันอยู่บ้านอาแพงสีนอง มาบัดนี้ขอเชิญโยมผู้แลจ้องอย่าฝ่ามองไปทางใหม่หันไปฟังเพิ่นอาจารย์ในลั่นเพิ่นสิออกปากตันบัวบานน้อยหน้าทีเล่าเว้าเบิ่งดูบัวบาน เว้าเบิ่งบัวบาน
มันยังอีกเนอบัดนี้เนาะ ผู้ใดมาซุ่นแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ มาฟังนางบัวบานมาใหญ่บัดนี้ก็ได้ เออ ผู้ขาก็บ่โยมหมองอื่นหมองไกลดอกมาขายปลาอยู่รอสะพานนี่แหละ <laughs> ขายปลาสมอยู่นี่ราคาขาย นี่ เอ มนาจะเลื่อนพรมา เห็นนาน โยมศรัทธาพี่น้องไม่พี่น้องไก่พี่น้องไก่ที่ไหลเข้าว่าลังมา พวกพ่อลุงกับเมียป่าดอกนาเบาทั้งเอาอาทางสีกาคณะนาง โมสติน้อสาวน้อยเออวันนี้เป็นดอกวันเมือง คือผ่านมาบ่แปรเปลี่ยนเดือนกะเดือนเอง เกืองบ่เปลี่ยนขึ้นกะเป็นแหลมและเห็นโยมตั้งยิ้มแย้มพองหัวแจ่มซ้อนแก้มเนอสองตาแนมหลังคนเดียวบ่เกี่ยวแลดอกองค์เทามาลุกเอาแต่องค์น้อยเพื่อนถือว่าเป็นของแปลกแยกไปใส่อ่อนมองกองสายตาจ้องแม่นบ่วางนะเบิ่งโลดทอบ่ได้จางคือนั่งเบกงานวัดเบิ่งจนตาเป็นมันวับสางเพราะว่าบ่ไปว่าอำเนอเพิ่นว่าซาแต่องค์น้อยก็ตามใจแต่สิเบิ่งเนอโยมพอ โยมพอออกแม่ออกเอ้ยอาตมาคนใจเธอเบิ่งลงไปบ่ขีก เบิ่งลงไปบ่ขีกขาดบ่แถมแดงห้ามเบิ่งดอน อาตมามามือดีบ่ได้ท้าฮอดแปงแนวพระเทศบ่แม่นลำข้ามัดจำสัญญาเส้นกมาดไทยบ่มีจอยเนอเจ้าเสียใสสมพันหลายถวายหน่อยก็ตามใจ เสียใส โยมพอออกแม่ออกเอ้ยขันใส่ไหลบ่เครียดสามขันใส่หน่อยจากจาง ดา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 
ได้ยินบ่ละแม่ออกบ้านไทยเจริญนางเอกคอยว่าจะได้ว่าหันเนี่ย ขันใส่หลายบ่เกียดซ้ำขันใส่หน่อยจากจังดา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 ไดพะนะเพิ่นว่า
จังว่า หยอกเจ้าเล่นขันร้องใจดอกเจ้าเบิ่งมันเสียเย็นจังน้ำนะหรือสิฮอนเนอแม่นดังไฟ นั่นดอกน้ำเนอสะอาด นอนเอาจางว่าในในตอนนี้ เชิญติดตามต่อต่างฟังเนื้อเรื่องบทคดีเบียเผาพี่นี่ท่านดังพวงกำลังเสียจางเนวนับแต่นางมะนาวอย่างของมนมัง เลี้ยงปุญญายุคุมน้อยพัฒนาในหลายปีความเขาแต่ไก่เย้าทินสถานโนเม